กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GGDEEMON นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ Allstartowerdefense นะ ก็ผมก็ได้ไปลองแอบเล่นเกมนี้มาสักสักตาสองตานะก็สนุกดีนะ ผมเป็นผู้เล่นใหม่ไงก็เลยแบบแม่งมีแบบตัวเท่ๆสวยๆอ่ะ โคตรอยากได้ แล้วคือแบบผมไม่มีเพชรไง แต่ผมมี Code อะใส่แม่งเลย Code ตัวที่หนึ่งอุ้ยร้อยห้าสิบ Code ต่อไป Code ต่อไป อุ้ยห้าสิบ gem Code ต่อไปอะสี่ร้อย gem Code ต่อไปอะโหสามร้อย gem โหสุ่มได้กี่ครั้งวะเนี่ย โคตรเยอะอะ Code ต่อไปอะห้าสิบ gem Code ต่อไปอะห้าสิบอืมนึกว่าจะเยอะ แล้ว Code สุดท้ายอะปึ๊บห้าสิบ gem โอ้ได้มาเท่าไหร่โอ้พันเก้าสิบห้าพันกว่าเพชรอะท่านผู้ชม มาแล้วก็ทำการเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ไป เอาขอผิด ไป มาดิครับ มาดิครับ โอ้ตัวเดิม สามตัวแล้วเนี่ย สี่ตัวแล้วเนี่ย ห้าตัวแล้วเนี่ย หกตัวแล้วเนี่ย เจ็ด แปด เก้า อุ้ย สิบ อุ้ย อุ้ย สี่ดาวว่ะ สี่ดาวก็มา โอเค ผมก็ได้ทำการเคลียร์กระเป๋าที่เรียบร้อย มา เริ่มเลย พึด โอ้โห ได้ตัวเดียวอีกแล้ว เกลือ โอ้เกลือ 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 ไม่ว่าโอ้หมดแล้ว โอ้เกลือ
แม่งโคตรเกลือเลย
โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็รอติดตามชมผลงานคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมาเล่นเกมเซิร์ฟอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ได้หมดนะ ผมตอบทุกคอมเมนต์แล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ